ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อนี้กะปู่บุญมีกะมาอยู่กับทางแอดมิน Pon Pha Ruay หรือว่ามาอยู่ทำมาสวงหมาแงนเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Ruay นะคะพี่น้องเนาะบัดนี้สิมาสัมภาษณ์แม่คิงนะคะพี่น้องค่ะ FC ประจำช่องของ Pon Pha Ruay แล้วก็เป็นแม่ออกคำวัดอยู่ถ้ำหมาแงนเฮาเนาะค่ะ เป็นคนที่ใจดีใจบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาวัดมาว่าก็มาโดยความบริสุทธิ์ใจนะคะจังว่าเพิ่นถือเลขดูค่ะพี่น้องค่ะถือเลขกระดูค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาสัมภาษณ์แล้วเนาะค่ะแล้วเห็นรถปู่บุญมีแล้วอันซ่อนคักว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแม่คิง มาพี่ บ่
เป็นยังไงรถ ก็ดูเหลือคักแค่
หารถไปยังไงก็เห็นรถปู่บุญมีไปยังไงแม่คิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไปยังไงรถปู่บุญมีเฮา
โอ้ยดูเหลือดดูเหลือดวะ
รู้เรือ
ดูเหลือดคัก
เออ
หมู่บ้านมาพอเนี่ยมาแล้วมาเจ้าวันยังอันคือปานอัน หอยอันไว้คือปานอันควายเลยแม่ปังแรงปังแรงปังแรงแม่
ว่า ได้ข่าวว่าขี่รถสวนกันว่ามันว่ายังเกาะว่ามันรถยังเกาะไก่
ว่ามันรถอัน รถยังก็เขาเอิ้น
รถแจข้วยแกงัว
รถว่าแจ้ควายแจ้ควายมากคือเสียงแบบล่องล่องแม่เขาเอิ้นแม่
บัดนี้สวนกันแล้วว่าจั่งใดบัดนี้
สวนกันโอ้ปูก็รู้เลือดคักแท้ปูว่าสิล่ะ
แล้วปู่มันว่าจั่งใดเนี่ยล่ะ
ปูก็บอกว่าจะได้ก็ไม่เต้าหัวย่างเหนียวปูนะ
บ่อันซ่อนบ่บัดนี้เห็นรถคันนี้แล้ว
อ่อนซ้อนอยู่จะว่ารู้เลือดคัก
รู้เลย
รู้เลือดรู้เลือดแล้วเบิ้งรถ ย่ำแล้วมาก็ห้อยลงตะเลงตะเลงกิโลไปเลยปังแรงปังแรงปังแรง
เกิดมาเทื่อแรกนี่เห็นรถคันไหนมีแบบนี้บ่
บ่เคยมีแล้ว เคยเห็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนี่ดูเลือด
มันทะเบียนรถแล้วสิบ่ออกซะบ่เหือ3ตัว
แม่นี้นะ
ทะเบียนงามบ่แม่คิงว่ะ
งามสวยแต่ว่าเพียงอย่างเดียว
มันรู้เลย
มันรู้เลือดคักโพด มันเฮ็ดคักโพดรู้เลือดคักโพด
โอ้ยสะอ่อนคัก
สอนคักโอ้คักนี่นะโอ้โอ้ยโอ้ย
ผู้ใดไก่ไปตำรวจไปตะโบกบ่
เจ้าเบือคักแต่ว่าทั้งเทิงนะเขาเจ้าบูซาไปได้ทั้งเทิงนะ
เขาจะบูซ่าบ่
จ้าเขาเจ้าทั้งเทิงบูซาไปเบิดแล้วทั้งเทิงนะ
โอ้ยเอากระยันเอาที่มันเลยไปถึงไปย่างไปบ้างอีก โอ้ให้ว่าขี่ไก่เขาจะขอบูซ่าปูก็ให้บู
ทั้งคนจะสิเราบูซาไปว่าได้เงินจังสินะจังสิบูซาไปว่าดูเหลือดคัก
เออ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นั่นว่าแม่ชิง
จ้าศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ค่ะขอล้านได้ล้าน
ขอได้ล้านได้ล้าน
ผู้ใดอยากได้หลายก็ขอหลาย
ขอหลาย
แม่ชิงจะขอเท่าใดแม่ชิงขั้นแม่ชิงขอใดแม่ชิงจะขอ
ถ้าขอได้ก็อยากได้2 ล้านไปแล้ว
อยากได้2 ล้านเนาะโอ้ค่ะ โอ้อยากได้2 ล้านเลย
โอ้ยดูเลือดดูเลือด โอ้เงินกับที่ไปทั่วที่แล้วมันจะได้เห็นน้องเงินบาท
เงินเต็มหนาอยู่นะ
เต็มนะรถดูนี่
ค่ะเงินเต็มหนารถอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
รู้เหลือดีๆนะรถอันทิมเงินไว้เต็มหนารถนี่กระจกรถก็บ่เอาขึ้นเด้อปู่
แน่นอนว่ารู้เลือดค่ะ
ว่างได้ก่อนว่าจังกันได้บอกไม่ดูยังก็
แน่นอนรู้เลือดคัก
แน่นอนรู้เลือด <laughs> หาใส่
แต่ว่าพระเจ้าเสียพระก็กดไปเบิดเลยเด้อเขาเจ้าบูชาเอาเบิดเลย พวกองค์ใหญ่ๆเขาก็บูชาไปเบิดแล้ว
โอ้ให้ว่าผู้ใดไก่ใส่ขอบูชาไปเลย
แม่น
ให้ว่าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ได้ปลดหนี้ย้อนอีหลีเนาะแม่คิงเนาะ
แม่น ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มือป้ายอยากมี มือป้าย เห็นบ่ว่ารู้เลือดคักไว้โอ้โหรู้เลือดรู้เลือด สอนคัก
สอนค่ะ
จับมาได้นี่เด้ปูผ้าดิย่านคัก
<laughs>
ต้องซี่เอา
สี่ โอ้เขาเจ้าจองไปเบิดแล้วบ่อันเป็นห้อยบ่มีพระตั้งอยู่นี่
แม่แม่แล้วพวกองค์ใหญ่เขาเจ้าบูชาไปเบิดเลยนี่องค์
โอ้
องค์ใหญ่ๆเนี่ยบูชาเบิดละ
อ๋อเอาก็สิเหลือนางกวักเนาะแม่ชิงเนาะเหลือนางกวัก
แม่กับมาบูชาเอาเด้อ
เออผู้ใดอยากได้เนาะ
อยากได้ก็มาบูชาเอา
ห่วยเหลือองค์เดียว FC ข่อยสิบ่ญาติกันซะบ่เนาะแม่ชิงเนาะ เออเหลือนางกวักองค์หนึง ค่ะ
ตะกี้องค์ใหญ่ๆนะตะกี้อยู่เลยองค์ใหญ่เขาจะบูชาเอาเบิดแต่แม่อยู่
โอ้เขาเจ้าบูชาเอาเบิด
จ้า
นี่แหละคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะความรวยมันอยู่นำพระ
เอฟซีมาเด้อผ่ามาเด้อ FC มันสิเบิดก่อนเด้อ
เออเนาะเพราะว่าคันเบิ่งธรรมดาถ้าบ่รู้จักนี่สิว่าขลังบ่
ขัง
ขลังอยู่บ่
ขังคักจะว่ารู้เหลือคุณเรา
โอ้ยจะอ่อนเนาะแม่ขิงเนาะ
สอนคักเนาะมีพ่อ
โอ้ยเนาะแม่ขิงเนาะบ่เกิดมาก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นครั้งแรกนี่
เออ
ครั้งแรกชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่
แม่
สิมาดูเลียดปะนี่
เออ แม่นี่ก็จะได้ผูกไว้เด้อพุ่นน่ะรู้เลือดคักบ่นี่รู้เลือดคักบ่นี่
ผูกไว้
รู้เดือดไว้ผูกไว้รู้เลือดนั่น
เออมาผูก
ใครมีเงินก็มาสอบให้เพิ่นน้ำนี่เด้อรู้เลือดคักเลยนะ
เออ
ต้องการนะ
เออมันเพิ่นมักจังซี่บ่ล่ะแม่ขิง
จ้าเพิ่นมาที่นี่ล่ะ
อืม
คักคักเนาะ
อืม
แหน่
อืม เอาพานี่ก็เหลืออยู่หลายองค์พอสมควรอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเหลืออยู่หลายองค์อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นขี่กายไปไสเพิ่นก็ให้คนบูชาเนาะแม่ขิงเนาะ
แม่น
คนขอบูชาเพิ่นก็ให้บูชาเด้อปู่เพิ่นบ่ขี้แพงค่ะพี่น้องค่ะ
เพิ่นก็บ่มาใส่บ่บอกเอาลงเอาลงแป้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 งเลยนี่
เออเมื่อวานนี้ว่ามันรถขายควายไก่ติ
แม่นหมู่ว่าวันรถควายกายไปนี่แม่
เสียงยังไงเมื่อวานนี่
เสียงปะเร่งปะเร่งปะเร่งล่ะวันเสียงควายมาได้สายแต่เป็นรถ ปูแม่มาสิ
เอ้ยรู้เลือดรู้เลือด
นี่มันไฟโลกบัวซาหรอว่าอยู่นี่ก็เพิ่งเหลิม
บ่โอ้ โอ้มันพอเหลือก็พอลองบูชาไปแล้วตีกะแลง
จะบอกว่าจอเราบัวเออ เกี่ยวกับงานประเด็นนี่เขาจะบูซาบ่นี่ก็
โอ้ไปว่าไปจอดใช้นี่บ่ได้เด้คนขอบูชาเพิ่นก็แกะให้เลยแม่นบ่
บ่ได้ที่คนขอบูซา แมนพอตำรวจก็ย่านตำรวจก็ย่านอยู่นี่
ตำรวจจนย้านเนาะ
แมน
บ่ย่านจังไดตำรวจก็ได้เห็นรถไป <laughs> เห็นรถไปก็ตำรวจจนย้านแม่นบ่แม่คิง
แมน
ตำรวจเนี่ยโอ้ยไปเลยครับท่านไปเลยครับท่านว่าซั่นเพิ่นว่า
เชิญเชิญค่ะเชิญครับเชิญบุญเรา
เห็นรถคันนี้ไปเนาะ
งัดจังได๋นี่พ่อ
อ๋ออันนี้ค่ะพี่น้องค่ะทะเบียนรถเนาะค่ะ ทะเบียนรถนี่7147เนาะแม่คิง
แมน ซื้อเลย
ค่ะ
47 74
เออ74
โอ้ยแล้วมันออกกลับมันออกกลับ
7 7174
พญานาคอันนี้พญานาคนะ
อ่ะเอาอันนี้ไปถวายปู่ให้น้ำเนี่ยบักเงาะบักเงาะ พ่อล้านเออเพิ่นสูตรเพิ่นพ่อล้าน จักหน้อยพี่น้องทางทาบอสิมาพ่อล้านก็มาถ้ารับแขกซอยปู่ได้เด้อ จ้าจ้าพอมานั่นเพิ่นแน่เดี๋ยวต่อไป FC ก็ติดต่อมาหลายอยู่ก็สิมาหาปู่เฮาหลายอยู่ พ่อล้านก็มาเบิ่งมาแย่งน้ำเล่าแน่
มาแรกนะ มองที่เจ้า
ทะเบียนรถ7174สนอค่ะพี่น้องโอ้ยจักเป็นหยังหนักมักเว้าแต่โตดเนาะแม่คิงเนาะแม่คิงว่าได้ข่าวว่าไปอันกรุงเทพตำรวจสิจับเธอนึงวางได้ก่อน
จับเช่นว่าจังหวัดอยู่ไหน จังหวัดอุดรนี่ว่ากวนยังอยู่นี่สิจับอีกเลยหัวอยู่อุดรอุดรไม่ได้ก็ว่าอุดรตัวสิดอก
เออโอ้เพิ่นถามว่าแม่คิงนี่ไปล้อเล่น
แมน
เขาถามวางได้ที่แรก
ถามที่แรกว่า ไปไหน ที่แรกนะ จังหวัดไหน จังหวัดอุดรสิดอกอย่าบอกกวนยังอยู่นี่แล้วเดี๋ยวจะถือจับเลยคุณว่า
<laughs> สิจับจังไหนยังว่าคนอยู่อุดรนั่นวะ
คนอยู่อุดรผมใจว่ามันบอกว่าท้องบอกอุดรอุดรไปได้ บอกว่าทองแม่คือบอกอุดรมันบอก
<laughs> ตำรวจนี่บ่เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs> เอาคันพ่อรถปู่บุญมีเพิ่นก็จะไปเลยครับท่านว่าซั่นเนาะ นะตำรวจมันโบกมีแต่โบกไก่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้รู้เลือดรู้เลือดพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องคะนี่ก็เป็นรถปู่บุญมี ฤาษีโรคนะคะ ปู่ฤาษีโรคนะคะ พี่น้องเนาะ บุญมี สีแพงมูลนะคะ พี่น้องเด้อ อ้าว ปู่เฮาเป็นสายสัญจรนะคะ พี่น้องค่ะ
เงินก็บ้างไปทั่วเทียนนำเนี่ย เนี่ย ตัวก็บอกเป็น
โหนทางหน้ารถมีจักเหล็กไหล
เด้อปู่เอ้ย
เออ จักหยัง ของดีคือสิท่อนเอาเหยาะอยู่นี่ล่ะเบิดแม่คิงเอ้ย
แม่นอยู่ อุ่น ผักก็มี
รู้เลือดแม่นบ่แม่คิงดู
เลือดคักเลย
ค่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับปู่บุญมีฤาษีโลกเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่ารถนี่ขี่ไปขี่มาคนไปขอนี่คือสิจอดแล้วย่างเอาก็บ่จักเด้แม่คิงเอ้ย เออ เป็นสายให้เด้ เป็นผู้ให้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แม้กระทั่งโทรศัพท์
รถดีๆ เฮ็ดไปทั่วเทียบ
<laughs> อ้าว สไตล์ปู่ค่ะพี่น้องค่ะ สไตล์ปู่ ก็แต่ว่าเฮ็ดจังซี่สงสัยย้านคนขอ
ย้านคนขอทำไม น้ำมันก็มีไม่ค่อยอยู่ในถังนะ
บ่
สิเก็บไปไว้อยู่
เก็บไปใส่
เพราะว่ามันเท่าใดเอาไปเบิด
ค่ะ เอาพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สไตล์เนาะค่ะ สไตล์ปู่บุญมีฤาษีโลกเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเนาะค่ะ ผู้ขอก็ขอบ่เลือกอีหลีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มันก็ต้องทำใจเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ปู่เป็นผู้ให้เนาะค่ะ เขาเจ้าก็ขอจังโทรศัพท์นี่ ซื้อถวายบ่เกิน 3 มื้อค่ะ พี่น้องค่ะ คนอื่นเห็นก็ขอ เพิ่นขอเพิ่นก็ให้ค่ะ พี่น้องค่ะ เกิดมาเป็นผู้ให้นะคะ ปู่บุญมีฤาษีโลกนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องแฟนช่องที่เขามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกอง ปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ให้โชคดีมีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า